โอเคครับพี่ตั๊กอยากให้พูดถึงการกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งในวัย 34 ปีครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ รู้สึกภูมิใจที่เราได้กลับมาใน สิ่งที่นักฟุตบอลทุกคนต้องการอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ส่วนตัวก็ ภูมิใจกับ ตัวเองครับที่ได้กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งครับ
ครับตอนนี้บรรยากาศการฝึกซ้อมในทีมเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศในการฝึกซ้อมในทีมก็ดีครับ ก็คือทุกคนก็ รู้จักกันหมดอยู่แล้ว แล้วก็ ด้วย เป็นนักฟุตบอลด้วยกัน แล้วก็คงจะเป็น ปรับตัวอะไรก็ไม่ได้ยากครับ ก็คงจะ เข้าหากันได้ทุกคนคุยกันได้ทุกคนก็บรรยากาศก็ดีครับ
ครับเกมอุ่นเครื่องกับทาจิกิสถานครับที่พี่ตั๊กได้รับโอกาสลงสนามแล้วก็มีจังหวะแอสซิสต์ให้แบงค์ยิงครับอยากให้พูดถึงฟอร์มตัวเองหน่อยครับ
ฟอร์มตัวเองในแมตช์อุ่นเครื่องก็รู้สึกว่า เรา รู้สึกดีในระดับหนึ่งนะที่แบบเราได้มีโอกาสได้ลงไป ช่วงครึ่งหลัง แล้วก็ ส่งให้น้องยิงได้อะไรเงี้ยก็ มันก็คงเป็นจังหวะฟุตบอลครับที่เราทำให้น้องอะไรแล้วน้องก็ยิงได้ด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องชื่นชมน้อง แล้วก็ชื่นชมทุกคนในทีมที่ช่วยกันเล่นอะไรเงี้ยครับ ส่วนตัวก็ ผลงานส่วนตัวก็ถือว่าดีใจครับที่ช่วยทีมได้ไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ยก็ ถือว่าดีใจมากในผลงานครับ
ครับพี่ตั๊กก็ถือว่าเป็นแข้งมากประสบการณ์คนหนึ่งครับแต่ทีนี้การประสานงานร่วมกับนักเตะรุ่นน้องไทยทีมเป็นไงบ้างครับ
การประสานงานก็ไม่ได้ถือว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าไม่ได้ยากมากครับ แต่ก็ปรับตัวแหละ ก็ทุกคนก็ปรับตัวเข้าหากันได้ดีอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ เรารู้สึกว่า เราไม่ต้องปรับตัวมาก เพราะว่า น้องทุกคนก็มีฝีมือน้องก็เก่งกันทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ส่วนเราก็ คงจะปรับเข้ากับแท็กติกของโค้ชด้วยอะไรด้วย แล้วก็ ส่วนนักบอลเองก็คงปรับกันไม่ยากครับ เพราะว่า มันก็ฟุตบอลมันก็เล่นกัน แล้วน้องก็ทุกคนก็มีฝีมือมีความสามารถที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันก็จะง่ายสำหรับเราด้วยอะไรเงี้ย
ครับเกมอุ่นเครื่องครับผ่านมาแล้ว3เกมครับโค้ชนิชิโนะได้เน้นย้ำกับทีมอะไรบ้างครับ
ผ่านมาแล้ว3เกมก็คงเป็นแท็กติกที่ผมได้เรียนรู้กับเขานะ ก็อยากจะชื่นชมตรงอย่างหนึ่งที่เขาที่อยู่เขามาก็คือคงจะเป็นสไตล์การเล่นของตัวเอง แล้วก็พยายาม ทำ สไตล์ของตัวเองให้ ดีที่สุด แล้วก็ให้เป็นตัวของตัวเองที่มากที่สุด เหมือนกับเล่นในสโมสรครับ
ครับ